ดูการประกอบชุดเบ็ดไว้ใส่กบยางกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ให้ใส่ลูกหมุนเข้าไปในตะขอเบ็ดก่อนนะให้ได้อย่างนี้ จากนั้น นำลวดถ่วง มาพันรอบตะขอเบ็ด โดยเริ่มพันจาก ด้านตูดของตะขอเบ็ดมานะครับ ให้มาหาด้านปลาย พันมาเรื่อยเลย โดยที่เราจะเหลือลวดไว้ประมาณสัก สองถึงสาม เซนนะครับ จากนั้นให้เรา นำ ชุดใบหลิวที่เราประกอบกับลูกหมุน แล้วก็ห่วงสปริงไว้เรียบร้อย สอดเข้าไปในลวดถ่วงของเรา แล้วก็ทำการพันลวดถ่วงต่อ ให้มันล็อกอ ตัวใบหลิวไว้นะครับ ลักษณะนี้นะฮะเนี่ย ให้เขาล็อกไว้อย่างนี้เลย ประกอบชุดอย่างนี้นะใบหลิวของเราจะไม่หลุดไม่ขาดออกไปง่ายนะครับ นั่นก็เก็บปลายลวดถ่วงของเราให้เรียบร้อย จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายก็ ห่อด้วยท่อหดนะครับ ท่อหดนี่จะ ช่วยให้ลวดถ่วงของเราไม่ไม่คลายตัวออกนะครับ สุดท้ายก็ใช้ไฟแช็กลนท่อหด ลมค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ก็จะหล่นยากนิดนึง โอเคครับ ก็จะได้มาเรียบร้อย ชุด ตะขอเบ็ดของเรา ใส่กบยางได้นะฮะ เนี่ยทำมาอย่างนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับตอนนี้ โอเคครับผม